ชอบ สร้างความบันเทิงกับคนต่างถิ่น ยิ่งไปกว่านั้นฉันรับรองได้เลยว่าถ้าท่านแม่ไว้ใจมอบชายคนนี้ให้กับบ้านดีเทรสฉันกับลูกสาวจะส่งเลือดที่ดีที่สุดของเขาให้แก่ท่านแม่
หมายความว่า หุบปากสักที
อะไรวะเนี่ย ที่นี่ที่ไหน
หมายความว่าเธออยากจะเก็บมันเอาไว้เองสินะแบบนั้นจะสนุกตรงไหนกันส่งมันให้ผมแล้วผมจะแสดงโชว์ที่ทุกคนต้องสนุกแน่นอน
โอ้น่าเบื่อ ใครจะไปสนใจละครสัตว์ของแกกัน ไม่ว่ายังไงเจ้ามนุษย์นี่จะต้องทุกข์ทรมาน
แยกแยกและก็ไล่ตาจูมันไปทั่วปราสาทบลาบลาบลา
สวัสดีครับ วันนี้มี mod ดีๆ มานำเสนอนะฮะ จะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับ mod พากย์ไทยนะครับ โดย Noob Translator และธนุดันร่วมมือกันนะครับ ในการทำ mod พากย์ไทยนี้ขึ้นมา ซึ่งบอกได้เลยว่าคุณภาพจัดจ้านแน่นอนนะฮะ ฟีเจอร์ของ mod ก็คือมีเสียงพากย์ไทยเต็มรูปแบบ 100% นะครับ ปรับปรุง ข้อความภาษาไทยเมนูเอกสารฉบับดั้งเดิม แปลป้ายและฉากในเกมภาษาไทยบางส่วน เปิดให้ดาวน์โหลดฟรีอย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับ แหม่ก่อนอื่นเลย ต้องขอบคุณทาง Noob Translator และ Tanudan มากๆนะครับ ที่ทำ mod พากย์ไทยคุณภาพแบบนี้มาให้เราได้เล่นกันนะครับ เป็น mod พากย์ไทยฟรีซะด้วย คุณผู้ชมคิดดูเขาทำ mod พากย์ไทยมาโดยที่ไม่ รับเงินสักบาทอ่ะ ปล่อยให้โหลดฟรีอ่ะ และที่สำคัญนะครับ ปล่อยมาพอดีกับช่วงลดราคาพอดีครับ ช่วงนี้เป็นช่วง Steam Sale นะครับ มันจะมีเกมหลายเกมลดราคาอยู่ และตอนนี้ Resident Evil 8 Village นะฮะ 8 Village แล้ว <laughs> Resident Evil Village Gold Edition นะครับ ซึ่งครบจบทุกอย่างนะครับ อยู่ในราคา 965 บาทเท่านั้นนะในแพ็ค Gold Edition นะครับ จะได้ RE Verse นะครับ ซึ่งไม่เล่นอยู่แล้ว ไม่รู้มาทำไม RE 8 นะครับ เกมต้นฉบับ แล้วก็อันนี้เป็นแพ็คนะครับ น่าจะเป็นของพวก DLC ต่างๆ พวกอาวุธพิเศษนะฮะ แล้วก็ DLC ของ Winter Expansion นะครับ ก็คือ เล่นเป็นโหมด Third Person ได้นั่นแหละ น่าจะมีได้เล่นเป็นน้อง น้องชื่ออะไรนะลืมละ โรสน้องโรสนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่เอานะครับ เอาแต่ตัวเกมอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวเกมอย่างเดียวราคาอยู่ที่ 644 บาทนะครับ ถูกของถูกจริง แต่เป็นผมผมเลือกกัน 900 เพิ่มอีกหน่อยหนึ่งได้ โหมด Third Person มาได้ด้วย แต่ผมซื้อเกมไว้แล้ว แล้วผมก็ไม่คิดจะซื้อเพิ่มนะ เพราะฉะนั้นผมจะเล่นแค่ตัวเกมหลักพอ ซึ่งมันไม่มีThird Person นะ อันนี้เวอร์ชัน1,000 บาทนะครับ ได้ภาค 7 มาด้วย ซึ่งเรามีอยู่แล้ว ไม่จำเป็น มาเข้าเนื้อหากันนะครับสำหรับ Resident Evil Village นะครับ โหลดกดโหลดตรงนี้ปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วมันก็จะโหลดให้เลย ผมโหลดไว้ละ แล้วสิ่งจำเป็นที่เราต้องใช้อีกอันนึงก็คือMod Manager นะครับ Mod Manager เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ โหลดไปเลยตัวเวอร์ชันล่าสุดอะไรก็โหลดไปนะครับ แต่ผมไม่โหลดนะเพราะผมมีอยู่แล้ว นี่ก็คือ mod อันนี้ นะครับ อ้าวชิบหายลืมลงเกม ขออภัยเดี๋ยวไปขอไปลงเกมก่อนนะครับ ขออนุญาตลงเกมก่อนแป๊บนึงนะฮะ <laughs> ผมลืมลงเกม มัวแต่ตื่นเต้นกับการที่เขาเปิดให้โหลดแล้วนะครับ ขอพูดอีกหนึ่งครั้งนะสำหรับการทำ mod ดีๆแบบนี้มาให้นะครับ ทั้ง Noob Translator และก็ Tanudan นะครับ ขอบพระคุณมากๆโอเค ผมติดตั้งเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เลือกที่เกม IE4 เอ้ย IE8 นะ อันนี้เป็นอันที่ผมโหลดจาก RE4 ไว้นะครับ มันน่าจะใช้อันเดียวกันได้แหละ ไม่ต้องโหลดใหม่หรอกมั้ง มา ลากใส่เข้าไปเลยครับ วิธีง่ายๆเลย เหมือนเดิม ไหนดูสิ refresh สักหนึ่งที น่าขึ้นมาแล้ว ปั๊บเข้าให้ มาชมผลงานกันดีกว่าว่า พากย์ไทยจะคุณภาพขนาดไหนนะครับ เรามารับชมไปพร้อมๆกันเลย อ่ะ อันนี้ take 2นะครับ เนื่องจากผมกดออกไปรอบนึงก่อน แล้วก็ไปเอา mod ทั้งหมดออกนะครับ เปิดไว้แค่ mod ภาษาไทย เพราะว่ามันเข้าเกมไม่ได้มันค้าง น่าจะเป็นที่ mod ก็เลยลองปิดดู สรุปก็ได้นะครับ เป็นเพราะ mod นี่เอง mod ที่ผมโหลดมามันไม่รู้เหมือนกัน มันคงใช้ไม่ได้ มันน่าจะมีอะไรสักอย่างที่ผิดพลาด ก็เลยนั่นแหละ เล่นแบบเปิดใช้แค่ mod ภาษาไทยเท่านั้นนะครับ ส่วน mod อื่นๆก็คุณผู้ชมประสบปัญหาอะไรก็ลองไปแก้ไขกันเองนะ <laughs> ผมไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นที่อะไรถึงเข้าเกมไม่ได้มาตั้งค่าเรียบร้อย รู้สึกว่าเขาแทน mod พากย์ไทยด้วยภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องปรับอะไรเข้าเกมได้เลยนะครับ
นานมาแล้ว สาวน้อยและแม่ของเธอได้ออกไปเก็บผลเบอร์รี่ให้พ่อ ผู้ซึ่งทำงานหนัก แต่สิ่งที่ทั้งสองได้พบก็คือป่าอันมืดมิด เงียบงันและพุ่มไม้ที่ว่างเปล่า กระนั้นด้วยความตั้งใจที่จะหาผลเบอร์รี่ สาวน้อยซุกซนได้ปล่อยมือแม่แล้ววิ่งหายเข้าไปในหมู่ไม้ เสียงร้องของแม่ผู้กังวลเลือนหายไปในขณะที่สาวน้อยวิ่งไปข้างหน้า ข้ามเถาวัลย์ลอดกิ่งไม้ลึกเข้าไปในป่า เธอรู้สึกถึงสายตาแปลกๆที่จ้องมองเธอ เด็กสาวนึกถึงนิทานน่าขนลุกที่แม่เคยเล่าและเกิดคอแห้งขึ้นมา ชั่วพริบตา เด็กสาวถูกขังอยู่ภายในกระจก นั่นไง ลูกหลับแล้ว
ทำไมเล่าเรื่องน่ากลัวล่ะ ลูกเพิ่งจะ6 เดือนเองนะ
คนขายบอกว่ามันเป็นตำนานพื้นบ้าน <laughs> นิทานดั้งเดิมนะ อีกอย่าง โรสก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่นา
เพราะลูกยังไม่เข้าใจไง ดีแล้วล่ะ เราย้ายมานี่เพื่อให้ลูกไม่ต้องเจอกับอะไรแบบนั้นจำได้ไหม
ฉันยังจำเรื่องทั้งหมดได้ คุณแค่ระแวงไปเอง
ผมไม่ ช่างเถอะ ผมขอโทษ แต่ผมไม่ได้ระแวงนะ ผมแค่ระวังไว้
งั้น ก็พาลูกสาวไปนอนอย่างระวังซะสิ ฉันจะทำมื้อเย็นให้เสร็จ
ว้าว พากย์ไทยอย่างดี
ไม่เป็นไรนะโรส แม่ไม่อยากให้ลูกจำได้ พ่อก็ไม่โทษแม่เขาหรอก
เสียงพระเอกก็โคตรเท่
คุณพูดอะไรงั้นเหรอ
เปล่านี่ จะพาลูกเข้านอนแล้ว
กูกำลังชมม็อดอยู่ อย่าเพิ่งยุ่ง แล้วก็ไอ้หนังสือเมื่อกี้ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยด้วย โอ้โห ยอดเยี่ยม ไปเจอคริสเลยดีกว่าปะ
ตอนนี้ ทุกอย่างจะต้อง
ถามจริง คุณคิดว่าเราแค่ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นที่นั่นไปได้เฉยๆงั้นเหรอ
เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงได้
เมีย หมอบลง เมีย คริส อะไรกันวะเนี่ย
โทษทีอีธาน
ไม่ อะไรกันน่ะ ทำไม
บทมันก็ไม่ค่อย make sense นะแต่ที่จะบอกจะคุยกันตั้งแต่แรก
ได้พัสดุมาแล้วครับ
พาตัวเขาไป
อย่าแตะต้องเธอนะ
อีธานอย่า
โรส
พาเขาออกไป
อย่าเป็นมิตรเป็นมิตร
แกเป็นใคร ใครส่งแกมา
ผมหลงทางเกิดอุบัติเหตุตรงถนนและ เกิดอะไรขึ้น
โอ้ไม่นะ พวกมันมาแล้ว
ใครกันน่ะ นั่นมันอะไรเนี่ย
แกมีปืนไหม
อะไรนะ
บอกฉันสิว่าแกมี
ไม่ทำไมผมต้องมี
อ๋อ ฉันแบ่งให้ได้แค่นี้แล้วนะเอาไปสิเอาไป
ตัวอะไรอยู่ข้างนอกเนี่ย
เฮ้ย
นี่ฟังอยู่หรือเปล่า นี่
เฮ้ย
หยุดแหกปากสักที เดี๋ยวพวกมันก็แห่มาหรอก
จูเลียนใจเย็นๆ
ใครวะเนี่ย
เขาเป็นมิตร
ถอยไปเลย
พ่อคะให้ตายสิจูเลียนให้เราเข้าไป
ไม่พวกมันจะได้กลิ่นเลือดถึงจะทำเราเดือดร้อน
พ่อฉันกำลังจะตายนะ
ไม่เกี่ยวกับฉันนี่
เกิดอะไรขึ้น
คนพวกนี้อยากจะพาคนใกล้ตายเข้ามาในบ้านเรา
งั้นมาเถอะคนพวกนี้คือเพื่อนของเรามาเถอะเข้าไปข้างในมาเร็วทางนี้ คุณไม่ใช่คนหมู่บ้านนี้
ไม่ ผมอีธาน
จูเลียนช่วยทำตัวเป็นประโยชน์และไปตรวจดูรอบๆหน่อยสิ บอกให้ไปไง
อะไรวะเนี่ยคนนอกเหรอเธอจะทำให้เราตายกันหมด
หน่อยแอนตอน เขาช่วยลีโอนาร์โดกับเอเลนา
เราอยู่กันเองก็ดีอยู่แล้ว
เชิญอีธานนั่งก่อน
เหลือกันแค่นี้เหรอจากทั้งหมู่บ้านคุณเนี่ยนะ
เหลือกันแค่นี้เหรอ เหลือกันแค่นี้เหรอ ไม่มีใครเหลือแล้ว มีแต่คน ไร้ประโยชน์ แล้วก็นางโง่ที่เอาแต่คร่ำครวญแล้วก็แกพาตะแกโชคเลือดกับคนนอกเข้ามาในนี้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วหวังว่าจะปลอดภัยงั้นน่ะ ไม่มีที่ไหนปลอดภัยหรอก ไอ้พวกน่าสมเพชด้านนอกนั่นก็ถูกฆ่าตายหมดแล้ว แล้วพรุ่งนี้ เราจะตายหากันหมด เหมือนกับผัวของเธอไง เลิกคร่ำครวญสักทีรสนา
พอได้แล้ว บ้านนี้ปกป้องครอบครัวฉันมาหลายชั่วอายุคนแล้วจะเป็นใครเราก็ต้อนรับทุกคนและทุกคนจะปลอดภัยในนี้
เอาไงก็เอา
ใครก็ได้บอกผมทีว่าเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นที่นี่
เราก็ไม่รู้ เราเคยเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบและจู่ๆปีศาจก็โผล่มาโจมตีเรา และพวกมันมากันไม่หยุด
สามีคุณอยู่ไหน หรือว่าพวกมัน
ไม่นะเขาอยู่ข้างนอก ที่ไหนสักแห่ง เขาไปหาคนมาช่วย ใช่นั่นแหละต้องเป็นแบบนั้นเขาไปขอความช่วยเหลือ
เรามาภาวนา เพื่อเขา และเราทุกคน
ความคิดดี มาเถอะ มา จับมือกันไว้ ผู้ยิ่งใหญ่ โปรดเถิดฟังเสียงเราเป็นหนึ่งเดียวกันในความเลื่อมใสเราเรียกหาท่านจากห้วงแห่งความมืดนิรันดร์โปรดนำทางเราสู่จำนงแห่งชะตากรรมยามจันทราเที่ยงคืนลอยอยู่เหนือปีกนิล เราจะมอบเครื่องสังเวยแล้วรอให้แสงสาดส่อง ทั้งชีวิต และความตาย เราขอถวายความรุ่งโรจน์พระแม่มิรันดา ชา น่าจะพร้อมแล้ว ช่วยฉันหน่อยเอเลนา
บทสวดนั่นผมเคยได้ยินมาก่อน มีหญิงแก่คนหนึ่งแถวสุสาน
ยายแก่นั่นน่ะเหรอ นางนั่นมันเป็นนางโง่สติฟันเฟือนนะ
เธอตั้งใจอุทิศตนด้วยความภักดีนะ ฉันหวังว่าเธอจะได้รับการปกป้องเช่นเดียวกับเรา
แกเป็นบ้าอะไรวะ
เลโอนาร์โดเกิดอะไรขึ้นคุณโอเคไหม
ไม่นะ เอเลน่าอย่าถอยไป
ไม่ปล่อยฉันนะ
พระเจ้าไม่เขาจะฆ่าเรา รีบหนีเรา
ปล่อยเขานะ
เอเลน่า
บอกว่าปล่อยไง พระเจ้าช่วย หนูขอโทษค่ะพ่อ
เฮ้ย เฮ้ยนั่นไม่ใช่พ่อคุณแล้วนะคุณทำถูกแล้ว เอเลน่าเอเลน่าไม่นะ คุณทำอะไรไม่ได้แล้ว ที่นี่กำลังจะถล่ม
ไม่
คุณช่วยเขาไม่ได้ เขาจากไปแล้ว
อย่ามายุ่งกับฉัน
ไม่ เราจะออกไปจากที่นี่ด้วยกัน
แหม ฉันก็นึกว่าตายกันหมดแล้ว แกคงมีของดีสินะ
แกเป็นใครวะ
อ้าว ไม่ใช่คนที่นี่สินะ ยิ่งดีเลย ท่านแม่มิรันดาต้องถูกใจแกนะ <laughs> หมายความว่า หุบปากสักที
อะไรวะเนี่ย ที่นี่ที่ไหน
หมายความว่าเธออยากจะเก็บมันเอาไว้เองสินะแบบนั้นจะสนุกตรงไหนกันส่งมันให้ผมแล้วผมจะแสดงโชว์ที่ทุกคนต้องสนุกแน่นอน
โอ้น่าเบื่อ ใครจะไปสนใจละครสัตว์ของแกกัน ไม่ว่ายังไงเจ้ามนุษย์นี่จะต้องทุกข์ทรมาน
แยกแยกและก็ไล่ตาจูมันไปทั่วปราสาทบลาบลาบลา
ข้าได้ฟังความเห็นของพวกเจ้าแล้ว บางเรื่องดูไร้สาระสิ้นดีแต่ ข้าตัดสินใจแล้ว ไฮเซนเบิร์ก ชะตาชีวิตของเขาอยู่ในมือเจ้า
ท่านแม่มิแรนดาคะฉันขอค้านค่ะไฮเซนเบิร์กยังเป็นแค่เด็กน้อยและความภักดีของเขานั้นยังน่าสงสัยมอบเจ้ามนุษย์นี่ให้ฉันแล้วฉันจะจัดการเขาเอง
หุบปากแล้วเลิกทำตัวขี้แพ้ชวนตีสักที ไปหาเหยื่อของเธอที่อื่นซะไป
เงียบปากซะไอ้หนูผู้ใหญ่เขากำลังคุย
ไอ้หนูงั้นเหรอเธอนั่นแหละที่ขัดคำสั่งของท่านแม่
แกคงไม่รู้จักความรับผิดชอบหรอกถ้ายังเอาแต่เล่นค้อนของเล่นนะ
อ๋องั้นก็โตไวๆล่ะสักวันหัวเธออาจใหญ่เท่ากับอีโก้ของตัวเอง
เฮ้ยฉันพูดอะไรได้บ้างเนี่ย
เงียบนะ การตัดสินใจของข้าถือเป็นที่สิ้นสุดไม่มีข้อแม้ สำนึกด้วยว่าตัวเองมาจากที่ไหน
ขอบคุณครับ
ภาคดีมาก
ไลแคนและสุภาพบุรุษ ขอบคุณที่รอ มาเริ่มกันเลย ดูซิว่าแกจะมีฝีมือแค่ไหนอีธานวินเทอร์ส พร้อมนะ
ไม่เดี๋ยว
เฮ้ย 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เริ่มได้
ต่อไปมาดูดุ๊กกันครับว่าภาคเป็นใครกัน
เออ ผมกำลังรออยู่เลยคุณวินเทอร์ส
ทีมพันธมิตรเหรอ
รู้จักชื่อผมได้ยังไง
ใครๆต่างก็เคยได้ยินเรื่องของคุณครับ วีรบุรุษที่ออกตามหาลูกสาว จะว่าไปผมว่าปราสาทหลังนั้นดูน่าสงสัยนะครับ
ใช่คุณก็เหมือนกัน
<laughs> ผมก็แค่พ่อค้าผู้ต่ำต้อย
ที่นี่งั้นเหรอ
อ๋อขออภัยที่เสียมารยาทเรียกผมว่าดุกธุรกิจของผมคืออาวุธกระสุนยารักษาอยากได้อะไรผมจัดให้ได้ อยากซื้ออะไรไหมครับวันนี้ผมมีของดีมาด้วยล่ะ
โอ้โห ดูใช้ฟอนต์นี่ <laughs> กูเลยอย่างชอบเลย
ยินดีด้วยครับแค่นี้ไม่ต้องห่วงว่าจะพลาดสิ่งของต่างๆแล้วล่ะ อยากเอาไปลอง ฮะ เห็นอย่างนี้แต่มือผมคล่องมากนะครับ
อยากฟังเสียงเฉย
ราคาถูกมากนะครับรับประกันเลย
เอกสารก็แปลครบถ้วนนะ ไม่ว่าอะไรก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยหมดเลย ยอดเยี่ยม Very good
ฮาวโรสอยู่งั้นเหรอ เลือดมนุษย์ คุณแม่เหยื่อสดๆมาแล้วค่ะ
ช่างน่ารักกับแม่จริงๆลูกสาวแม่ ฮ่าไหน มาดูหน่อยสิ แม่อีธานวินเทอร์ส แกหนีจากเกมโง่ๆของน้องชายฉันมาได้สินะ มาดูกันว่าแกจะพิเศษแค่ไหน
ค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่
เลือดเริ่มจะจางแล้วนะ
งั้นรีบกินเจ้านี่เร็วๆเถอะคุณแม่แต่ฉันคือคนที่จับเขาได้นะ
ใจเย็นไว้สาวๆก่อนอื่นแม่ต้องแจ้งท่านแม่มิแรนดาซะก่อน หลังจากนั้น เราจะได้กินกันจนอิ่มเลยล่ะ ลากมันขึ้นมา
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
โอ้จงระวังสิ่งที่ร้องขอนะอีธานวินเทอร์ส
เดี๋ยวสิ พวกเธอจะทำอะไร
ว้าว พากย์กันดีทุกคนเลยอ่ะนักสมก็เป็นนักพากย์มืออาชีพอ่ะ อย่างเจ๋งเอาเรื่องเอาเรื่อง อ่ะโอเค น่าจะ พอหอมปากหอมคอนะครับเอาพอประมาณพอให้คุณผู้ชมไปลองเล่นเองนะครับไปรับชมกันเองนะผมมาลองเล่นดูคร่าวๆเฉยๆนะครับไม่เล่นเต็มนะ เล่นเดี๋ยวจะไปเล่นเต็มเองคนเดียวนะให้คุณผู้ชมไปลองสัมผัสกันเองนะเขาอุตส่าห์ทำ mod มาจะมานั่งดูก็กระไรอยู่นะต้องไปเล่นกันเองสิครับต้องไปสัมผัสกันเองถึงจะดีที่สุดนะครับถ้าชอบก็ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe อีกเช่นเคยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายและสวัสดีครับ ไปอีธานตามหาลูกกัน